อืมหอมหอมแล้ว
สวัสดีร้อยห้าสิบท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซ่บไปในเด้อค่ะ สวัสดีร้อยหกสิบท่านจ้า สวัสดีทักทายทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในช่องบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮาในเด้อค่ะไผเขามาใหม่แล้วก็มาพบพ้อกับสาวอึ่งพาแซ่บในช่องบ่าวเล็กและบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮานะคะไลฟ์สดทุกหกโมงเย็นเป็นต้นไปวันเสาร์ถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วแต่จะขึ้นเย็นดีละบ่าวเล็ก วันอาทิตย์นี้จะบ่อยู่ในเวช่วงเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วกระดิ่งแจ้งเตือนก็ ขอความอนุเคราะห์กดเข้ามารับชมไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮาในเด้อค่ะ กระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว ก็เข้ามารับชมไลฟ์สด สวัสดีแมวไม่มีขนเฮ็ดหยังกินนอครับ สวัสดีทักทายค่ะ พันออกกี่ล่ะพันออกรอบหนึ่งพันกลับไปตั้งหาเจ้าของ เป็นเท่านั้นอยู่แล้ว เออ มื้อนี้ได้ต้มก๋วยจั๊บอุบลเด้อจ้าต้มก๋วยจั๊บอุบลมาแต่ตลาดลาว นี่พี่น้องรอรุ่นนี่ อย่าฝ่าไปใส่เด้อเบิ่งว่า ไปตองสวนหนึ่งบ่ ว่าใบตองจะสวนหนึ่งไหมรอรุ่น เบิ่งถารอรุ่นกับสาวอึ่งไปในทางไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซ่บเพราะว่านี่ สาวอึ่งจะปาดโชว์ สวนหนึ่งคือเขาว่าอีหลีบ่ แต่สวน
เปิดพัดลมดีกว่าเดี๋ยวมันถือกระซังมัน
เปิดกระเปิด ได้ต้มก๋วยจั๊บอุบลเด้อจ้า เอาก็สิมาสอนฟองออกซะก่อนสอนฟองออกเขาค่อยจิปรุงเนาะค่ะ สอนฟองออกเขาค่อยจะปรุง มารอลุ้นผ่านทางหน้าไลฟ์สดบ่าวเล็กพาแซ่บของห้าหมูยออุบล ว่า ใบตองจะหนึ่งสวนเหมือนเหมือนเพิ่นว่าบ่ ตะแลกตะแลกแตกสึงแตกสึงแตกสึงตะแลกแตกสึงแตกสึงแตกสึง สิหนึ่งสวนบ่นะคะรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
เดี๋ยวทางมันจับก่อนค่อยส่อง
มามาเด้อจ้ามากินบะช่วงบ่ายๆเที่ยงคือสิบ่ทันน่ะเนาะค่ะ มารับแซ่บตอนช่วงบ่ายๆรอถ้วยรอถ้วยเด้อจ้ารอถ้วยรอถ้วย พอดีแหละ สาวอึ่งก็สิไปซื้อผักตลาด ลืมไปตลาดบางบอนอยู่ลืมพาแต่อัน ถ่ายคลิปบ่ ลืมซื้อผักไอ้คะน้านะคะ ขาดคะน้าไม่อร่อยเด้อสาวอึ่งมักใส่คะน้ากับ ใส่ผักอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยว่าสาวอึ่งมักใส่คะน้ากับไอ้ กับถั่วงอกถั่วงอกต้มเปื่อยนะคะถั่วงอกสาวอึ่งมัก สวัสดีค่ะ เอาคือบ่ยาวให้สาวอึ่งโยกโยกโยกไอ้บ่ต้องสงสาร
บ่ต้องร้องครับ
มันหลอกกัน หมดค่ะนี่แมวมองมาก โตเก่ง หัวตีนถีบก็อิง พบทางไป น้องเจ็บแต่สู้ เป็นเมนูวันหยุดของเรา
สวัสดีครับ